สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเป็นคนไข้ที่เคยผ่าตัดเพราะว่าข้อเท้าพลิก ดังนั้นผมก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับข้อเท้าพลิกเป็นพิเศษ มากับคำถามที่ว่าข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนวดได้ไหม ผมก็ต้องบอกว่า ทั้งนวดได้และนวดไม่ได้ครับ เอานวดไม่ได้ก่อน นวดไม่ได้นี่หมายถึงอะไร จินตนาการนะ เราพึ่งข้อเท้าพลิกใช่ไหม คือผมว่านะคนไทยหลายคนอ่ะชอบเข้าใจผิด เวลาบาดเจ็บช้ำอะไรอ่ะ ชอบไปนวด ชอบไป ยิ่งไปนวดเนี่ย คือผมต้องบอกว่าเวลาบาดเจ็บหรือว่าข้อเท้าพลิกเนี่ย เลือดมันไหลอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีการฉีกขาดของเอ็นเล็กน้อย ลองจินตนาการดิ เราบาดเจ็บอยู่ เรายิ่งไปนวดอ่ะ มันก็ยิ่งเลวร้ายสิ มันก็ยิ่งอาการบาดเจ็บก็ยิ่งเพิ่มสิ แล้วก็ไปนวดจังเลย แล้วแบบยิ่งไปทายาหม่องเนี่ยนะ ยิ่งร้อนแล้วก็ยิ่งไปนวดอีกอะเลือดก็ยิ่งพลุกพล่านข้างใน แล้วก็ยิ่งบาดเจ็บเพิ่ม แล้วเราไปนวดใช้แรงนวดเนี่ย ก็ยิ่งบาดเจ็บอีก ใช่ไหม คือต้องบอกเลยว่าถ้าเราเพิ่งบาดเจ็บเนี่ย อาจจะต้องรอ 2-3 อาทิตย์เลยฮะ ถึงจะนวดได้ เพราะจริงๆแล้วคนไทยหลายคนอ่ะ เข้าใจผิดชอบนวดหลายคนจริงๆฮะ เพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน พอบาดเจ็บปุ๊บทานี่เลยฮะ ฟานดินทาแบบประคบร้อนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันควรรอ 2 อาทิตย์ หรือเพื่อเอาชัวร์นะ ไม่ก็ 3 อาทิตย์ไปเลยฮะ เพราะว่าการนวดเนี่ย การนวดนะช่วงนั้นอ่ะอาจจะทำให้การบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้น โอเค แล้วนวดได้ล่ะ นวดได้ก็ไม่ถึง เราต้องรอให้อาการบาดเจ็บมันหายไปก่อน คือถ้าหากนวดแล้วอ่ะเจ็บก็ไม่ต้องนวดฮะ นวดนี่มันก็มีประโยชน์นะครับ เช่นแบบมันทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ทำให้เราขยับองศาได้มากกว่าเดิม อันนี้หมายถึงเรื่องพวกข้อเท้าพลิกนะ แล้วก็ทำให้แบบเลือดไหลเวียนดีขยับข้อเท้าได้มากกว่าเดิม แล้วก็เหมือนกับว่ามันให้เราผ่อนคลายขึ้นสบายขึ้นครับ แต่ถ้าสำหรับผมนะ ประสบการณ์ของผมนะ ตั้งแต่ผมผ่าตัด ก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดอ่ะ ผมไม่เคยนวดเลยครับ ผมกายภาพบำบัดโดยการแบบใช้แรงต้านแทนอะไรอย่างนี้ คือจะเรียกว่าไงล่ะ ไม่กล้านวด เพราะว่านวดมันต้องใช้แรงบีบเข้าไปนี้ใช่ไหม แต่ว่าแรงต้านมันคือแบบแรงต้านของเราอ่ะ มันไม่ใช่การกดลงไปอ่ะ ผมก็เลยกลัวการนวดอะฮะ แต่ว่าบางคนไปนวดก็รู้สึกดีขึ้น ไอการนวดเนี่ยผมหมายถึงนักกายภาพบำบัดนวดนะ ไม่ใช่หมอนวดนะครับผม คือหมอนวดเขาอาจจะแบบนวดแรงเกินไปอย่างเงี้ยทำให้เราบาดเจ็บเพิ่ม ถ้าอาจจะนวดจริงๆอ่ะ ผมอยากให้ไปนวดกับนักกายภาพบำบัดมากกว่าครับ จริงๆแล้วเนี่ยใน YouTube มีคนสอนท่านวดเยอะแยะมากเลยครับ คือถ้าหากอยากนวดด้วยตัวเองอ่ะก็ลองดูคลิปของพวกเขาก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมนะ ตัวผมเองอ่ะไม่กล้านวดเพราะว่ามันกลัวอาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นไงฮะแต่นวดก็อย่างที่ผมบอกครับ ให้ไปนวดกับนักกายภาพบำบัดดีกว่า เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่แล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ว่าคงจะรู้นะครับว่าเราควรนวดตอนไหนไม่ควรนวดตอนไหน แต่สำหรับผมนะผมกายภาพบำบัดเอา พวกใช้แรงต้านต่างๆอะไรอย่างนี้ไม่กล้านวดครับผมกลัว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวบอกก่อนผมก็นวดตัวเองบ้างนะแต่ผมนวดพวกรองช้ำนวดพวกคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยอันนี้นวดตัวเองพอเป็นบ้างแต่ถ้าข้อเท้านี่ผม ไม่กล้านวดเอง ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ